สวัสดีครับวันนี้ผมจะมารีวิว สินค้าตัวหนึ่งนะครับที่เพิ่งจะเข้าใน moomall นะครับก็เป็นสินค้าที่ตื่นเต้นและกันมากเลยนะครับวันนี้นะครับก็มาดูกันว่าเป็นอะไรเนาะก่อนอื่นให้เรา คลิกมาที่ตรง mobile นะครับ หลังจากนั้นให้เราเลื่อนมาดูเนาะ ว่าเป็นสินค้าอะไรที่เข้ามาใหม่วันนี้นะครับตัวนี้นะครับเป็นซิมนะครับมาดูว่าเป็นดียังไงซิมนี้นะฮะชื่อว่า The One SIM นะครับราคา 2,940 นะครับมี 123 MP หรือคะแนนนะครับมาดูกันว่าซิมนี้ดียังไงนะครับ มาดูรายละเอียดด้านล่างแล้วกันเนาะ นี่เขาบอกว่า เน็ตไม่ลดสปีดนะครับไม่อั้นนะครับความเร็วขั้นต่ำ4 เมกะบิตนะครับ4 เมกถึง10 เมกนะครับง่ายๆนะครับโทรฟรีทุกเครือข่ายเน้นนะครับโทรฟรีทุกเครือข่ายไม่อั้นนะครับ30 นาทีต่อครั้งนะครับไม่จำกัดจำนวนครั้งมาดู วิธีการเปิดซิมนะครับ เดี๋ยวนะครับ นี่ครับเขาบอกว่า สามารถเปิดซิมได้ที่ช็อปเทเลวิทนะครับแต่ถ้าเราไม่สะดวกนะครับเพราะตอนนี้ห้างปิดเยอะนะครับก็สามารถโหลดแอปพลิเคชัน My AIS นะครับ ทาง Play Store หรือ App Store นะครับมาเปิดซิมก็ได้เหมือนกันนะครับก็มาดูนะครับคุณสมบัติของซิมข้อดีของแพ็กเกจนี้นะครับคืออะไรนะครับ นี่นะครับ ใช้งานอินเทอร์เน็ตนะครับความเร็วขั้นต่ำ4 เมกนะครับ ไม่จำกัดไม่ลดสปีดนะครับถามว่า4 เมกทำอะไรได้บ้างต้องบอกก่อนผมเคยซื้อซิมเทพมาเนาะความเร็ว1 เมกนะครับสามารถดูหนังฟังเพลง YouTube ได้สบายแต่อันเนี้ย10 เมกไอ้4 เมกถึง10 เมกนะครับผมบอกเลยว่าใช้งานได้ สบายไม่มีปัญหาอะไรนะครับที่สำคัญนะครับข้อ2ได้โทรฟรีทุกเครือข่าย30 นาทีต่อครั้งจะโทรกี่ครั้งก็ได้นะครับ ข้อ3นะครับตลอดระยะเวลา1ปีไม่ต้องเติมเงินไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับไม่มีข้อผูกมัดใดๆนะครับเนี่ยครับใช้ยาวๆนะครับ1ปีนะครับราคา 2,940 บาทเฉลี่ยต่อเดือนแล้วนะครับแค่245 บาทต่อเดือนเท่านั้นถูกมากๆนะครับซิมตัวนี้นะครับmoomallจัดให้นะครับกับทุกคนนะครับ ได้ใช้ของดีของถูกกันนะครับที่สำคัญเลยนะครับนอกจากเราจะได้ซิมไปใช้งานแล้วนะครับ ตรงนี้ยังมีคะแนนให้เราได้มากถึง นี่นะครับเคลื่อนมาดูข้างบน223 คะแนนนะครับสามารถที่จะทำให้เรานะครับเป็น เพเซอร์หรือว่าเข้าร่วมธุรกิจกับmoomallสามารถสร้างรายได้กับmoomallได้แบบไร้ขีดจำกัดเลยทีเดียวนะครับก็ ส่วนวิธีการสร้างรายได้ได้ยังไงนะครับให้เพื่อนๆนะติดต่อผู้แนะนำนะครับ ที่ส่งคลิปนี้ให้เพื่อนๆนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีนะครับ